เย้
เย้
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับ Follow
The Sun เย้
เย้ เช็คใหม่ โอเค
ฮัลโหลแชท
เปิดแล้ว
เปิดแล้วครับ
ไม่ใช่พูดไปตั้งเยอะไม่ได้เปิด
จ้ะ
อ่ะ วันนี้ก็ตามที่สัญญาไว้จาก EP ที่แล้วนะคะ ก็ ที่เราคุยกันค้างไว้ว่า การเป็นบุคคลที่เป็นผลรวมของความปรารถนาดีของคนรอบข้างคืออะไร วันนี้เราก็กลับมาลงรายละเอียดกัน พี่ต้าเหมือนเดิมคำแรกที่ได้ยินคำนี้แล้วมีความรู้สึกยังไงคะ
คำแรกที่ได้ยินคำนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันคืออะไรคำนี้แปลกมากไม่เคยได้ยิน เพราะเราจะเคยได้ยินแต่คนที่แบบว่า คนที่เขาหวังดีเออแต่ว่าผลรวมของอะไรนะผลรวมของความปรารถนาดีอ่ะอันเนี้ยไม่เข้าใจ ให้ถามพี่นาวให้พี่นาวเล่าให้ฟังแล้วพี่ตาก็จะได้พูดต่อว่าเข้าใจยังไงบ้างครับ
ค่ะก็ในมุมมองของพี่นาวนะก็อย่างที่บอกไว้ตอนแรกเลยก็คือคำแรกอะค่ะที่ได้ยินคำนี้ก็คือให้ความรู้สึกว่าคนคนนั้นนะคะอยู่ในการดูแลของผู้เลี้ยงดูหรือผู้คนที่อยู่รอบข้างอะค่ะ อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองตลอดทุกช่วงอายุเลยตั้งแต่เล็กจนโต
ก็เรียกได้ว่าไม่ปล่อยมือกันเลย อย่างนี้ใช่ไหม คือจริงๆด้วยความที่ถ้าผู้ปกครองเนี่ยที่จะเป็นห่วงลูกหลานเนี่ยตั้งแต่เด็กจนโตจริงๆมันก็ไม่แปลกนะ
อืม
เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องเว้นช่องว่างเพื่อให้เขาแบบได้เติบโตได้คิดอะไรบางอย่างหรือได้ลองผิดลองถูกบางอย่างเองบ้างหรือเปล่า
มันก็ มันก็มีทั้งข้อดีทั้งข้อไม่ดีแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยค่ะค่านิยมในการเลี้ยงดูบุตรหลานอะของแต่ละครอบครัวมันก็ไม่เหมือนกัน
อืม อืม
แล้วก็ ส่วนตัวของบุตรหลานเองเนี่ยแต่ละคนเขามีหลักคิดแบบไหนอะ มันก็แต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันบางคนอะ ถูกเลี้ยงดูมาแบบนี้แต่พอโตขึ้นเขาไปเจอสถานการณ์เขาคิดได้เขาก็ประพฤติตัวแบบนี้ก็มีคือมันก็มีสองด้านก็คือแบบว่า ทั้งคน เอาภาษาบ้านๆก็ทั้งคนรอดและคนไม่รอดอะเนาะ
อืม
มันก็ไม่แปลกที่ว่าการที่เรามีบุตรหลานในครอบครัวเราก็ตั้งใจที่จะแบบ ให้อยากให้เขาอยู่ในเบ้าหลอมอะเพื่อวันหนึ่งอะเขามีวุฒิภาวะแล้วอะเขาก็จะได้ดูแลตัวเองได้จากหลักคิดที่เขาโดนหลอมมา มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดเนาะ
ไม่ใช่เรื่องผิด
อืม
ก็อย่างที่บอกว่าคงไม่มีพ่อแม่หรือผู้ปกครองที่ไหนที่จะไม่อยาก เห็นลูกหลาน ได้ดีลูกหลานเติบโตมาเป็นคนดี หรือใช้ชีวิตได้โดยที่วันหนึ่งไม่มีเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันไม่มีครอบครัวที่ไหนที่คิดแบบนั้นอ่ะ
อืม อืม
เพียงแต่ว่าการแสดงออกเนี่ย มันบางครั้งมันเป็นทั้งผลดีและ ถ้าปรารถนาดีจนเกินไปอ่ะมันก็อาจจะส่งผลเสีย ให้กับ
อืม
บุตรหลานที่ บางครั้งมันคิดไม่ได้นะแล้วพอมันมีคนป้อนให้ตลอดมันก็กลายเป็นคิดไม่เป็นอะไรแบบนี้
อืม อืม
มันก็เป็นได้ครับ
ค่ะก็เนี่ยนะเออพี่ก็สงสัยพี่ก็เลยไปถาม ChatGPT เนี่ยเขาก็กล่าวว่า บุคคลที่เป็นความปรารถนาดีของคนรอบข้างเนี่ย เขาก็อาจจะเป็นบุคคลที่ได้รับความรักได้รับความเอาใจใส่จากคนอื่นได้รับอิทธิพลจากความปรารถนาดีของครอบครัวหรือว่าคนรอบข้างได้รับการชื่นชมได้รับแรงสนับสนุนได้รับความรักจากสังคมอะค่ะ ก็คนที่เป็นผลรวมของความปรารถนาดีของคนรอบข้างก็มักจะมีลักษณะดังนี้ก็คือหนึ่งมีบุคลิกภาพที่ดีเป็นมิตรสอง มีความสามารถในด้านการรับและการให้ สามเป็นที่รักและเคารพ สี่มีทัศนคติที่ดี
ค่ะ
ห้าก็คือสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้ซึ่งที่กล่าวมาเนี่ยทั้งห้าข้อเนี่ย
อืม
เออก็คือเป็นตัวเฮียวิทย์เลยรู้จักเฮียวิทย์ไหม
ก็รู้จักเพราะหนูบอกให้ดูนี่แหละเฮียวิทย์อ่ะ
เออใช่ถูกไหมเพราะลักษณะทั้งห้าข้อที่กล่าวมาเนี่ยก็คือแบบเออพอพูดนะไล่เป็นข้อแบบเออใช่เฮ้ยเฮียวิทย์เขาเป็นแบบนี้จริงๆอืมต่อให้แบบว่าเราไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวแต่ว่า เออพอ เราได้ฟังแค่เขาพูดแค่ไม่กี่คำอ่ะมันก็แบบ เออได้แรงบันดาลใจได้กำลังใจ แล้วพี่ดาคิดว่า คนที่ใช้ชีวิตแบบเนี้ยตลอดช่วงอายุอ่ะคิดว่าเขาเป็นคนโชคดีไหม
ก็อย่างที่บอกว่า พี่จ้าคิดว่ามันมีทั้งดีและไม่ดี
อืม
ข้อดีก็คือเราไม่ต้องไปคิดอะไรค่ะเพราะว่าคนที่เขาหวังดีกับเราไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือ ใครก็ตามคนใกล้ตัว เวลาเราไปสอบถามอะไรเขาก็มักจะมีหนทางให้เราหนึ่งสองสามสี่แล้วให้เราเดินตามไปสี่ห้าหกเจ็ดอะไรแบบเนี้ยก็คือ มันไม่ต้องวางแผนอะไรเยอะเราแค่ไปขอหนทางขอ เขาเรียกคำปรึกษาจากคนที่มีประสบการณ์มาก่อนเขาก็จะบอก ทำแบบนี้สิแบบนี้สิบลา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 เราก็เฮ้ยไม่ต้องวางแผนอะไรเยอะแต่ถ้าข้อเสียก็อาจจะประมาณว่าก็คิดเองไม่เป็นอ่ะมันก็จะเป็นคนที่แบบว่าไม่มีความมั่นใจแล้วก็
อืม อืม
มันจะดีไหมมันจะถูกไหมอ่ะมันต้องถามก่อนอ่ะเพราะว่ามันกลัวความผิดด้วยความที่เราทำตามที่เขาบอกเนี่ยเราคิดว่ามันถูกต้องแล้วมัน
อืม
perfect มันสมบูรณ์แล้วพอเราจะทำเองเราก็กลัวว่ามันจะดีไหม
อืม
พอไปถามคนนั้นคนนี้เยอะๆอ่ะเขาตอบก็จริงแต่ว่าในใจเขาอาจจะคิดว่าแบบมึงไม่มีความมั่นใจเลยไงวะเออใช่กูไม่มีค่ะ <laughs> ซึ่งพี่ตาก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันเพราะว่า
เออ อืม
เออมัน พอเรามีคนปรารถนาดีกับเราเยอะๆเราก็จะเคยตัวนะก็จะถามพอถามไม่ได้คำตอบ แล้วมันก็มั่นใจว่าทำแบบนั้นนะมันถูกแล้ว
เอาแล้วก่อนที่จะไปถามเขาอะเราคิดไหมว่าแบบแบบเนี้ยมันดีอยู่แล้วต่อให้เขาตอบว่าไม่กูก็จะทำแบบนี้อยู่
มัน ก็คิด เออมันแล้วแต่กรณีแต่ถ้าอย่างบางอย่างมันแบบมันไม่มั่นใจอะสมมติ
อ่า
เสื้อตัวนี้มันสีสมมติมีขาวกับดำสีขาวดีไหมพี่
อืม
เออ
อืม
สีดำดีกว่ามันเปื้อนยากซักก็ง่ายแล้วก็เออมันมีเหตุผลชี้แจงเว้ย
อืม
เอองั้นเอาดำก็ได้พอดำเสร็จปุ๊บพอกลับไปถึงที่บ้านมาใส่แล้วก็ยังคิด
อืม
ก็ยังอยากได้สีขาวอยู่
เออ
พ้นไหมไม่พ้นก็บางทีเราก็ต้องกลับไปเอาสีขาวอีกทำให้เราแบบว่ากลายเป็นเปลืองเงินสองเท่าอะไรแบบเนี้ย
อ่า
เพราะว่าจริงๆอ่ะบางครั้งอ่ะเรารู้ว่าสิ่งที่เราต้องการอ่ะมันคืออะไรเราคิดไว้อยู่แล้ว แต่เราต้องการคำพูดที่มันสนับสนุนแต่พอถ้าเกิดสนับสนุนแล้วเนี่ยแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่เราคิดอะไรเงี้ยเราก็อาจจะแบบก็ทำตามแหละเพราะว่า ด้วยความที่เราไม่เชื่อมั่นในตัวเองไงเขาหวังดีเขาต้อง
อืม
เหมือนถ้าเรามองกระจกเราเห็นแค่ตัวเองไงแต่เขามองเราเขาอาจจะเอ้ยเห็นในมุมที่เราไม่เคยเห็นเออเขาอาจจะคิดถูกก็ทำตามเขาแต่พอกลับมาอยู่กับตัวเองก็จะกลับมาคิดว่า
อืม
ก็ยังอยากได้สีนั้นอยู่อะไรแบบเนี้ยเออมันก็ไม่จบไหมอะไรเงี้ย
อืม เออ
แล้วพี่นาวอ่ะ
ก็ซึ่งตรงเนี้ยที่ไอ้เรื่องเสื้อที่พี่ด้ายกตัวอย่างเนี้ยเนี่ยเหมือนคลิปที่พี่นาวฟังเมื่อเช้าเลยเมื่อเช้าพี่นาวก็ฟังคลิปของพี่แท็บเป็นหนังสือ
อืม
ไอ้อะไร Stomic หรือเปล่าอะไรทำนองนั้นแหละ ก็โดนพี่แท็บป้ายยามาอีกแล้วหนึ่งแต่แบบสงบสติอารมณ์ก่อนเพราะว่าได้ข่าวมาว่าพี่แท็บบอกว่ามันไม่มีแปลเป็นภาษาไทยก็แบบ หยุดอ่านไม่ออกอยู่ดี ก็ใจเย็นๆฟังพอดแคสต์ไปก่อนสิ่งที่พี่แท็บเขายกขึ้นมาพูดอะค่ะก็คือจะเป็นในเรื่องของการมีระเบียบวินัยในตัวเองมันก็ซึ่งมันอะก็จะสอดคล้องกันไปหมดทุกอย่างคือพี่นาวไม่ได้มองว่าแค่ในส่วนของระเบียบวินัยนะคือไอ้เรื่องเนี้ยค่ะที่บอกว่าสอดคล้องกันนะคือบางครั้งอะค่ะเราต้องมีแกนกลางให้ตัวเองเราต้องมีเงื่อนไขสำหรับตัวเองว่าแบบเฮ้ย ดิฉันจะ ทำตามอยู่ในรางนี้เท่านั้นอะไรแบบเนี้ยค่ะอย่างพี่นาวอย่างเงี้ย เสื้อผ้าอย่างเงี้ย พี่นาวไม่ต้องห่วงเลย สีอื่นมามันไม่ได้กินพี่นาวหรอกพี่นาวจะซื้ออยู่แค่3สี สีขาวสีฟ้าอ่อนแล้วก็สีดำจะมีแค่3สีแค่นี้เองจะแบบว่าถ้าส่งรูปเสื้อสีส้มมาชอบไหมไม่ต้องถามค่ะไม่ชอบอยู่แล้วหลุดโหก็คือจะแบบจะเป็นในตัวอย่างของ
เนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรนะไม่มีความมั่นใจ
ไม่มั่นใจ
ประมาณนี้ก็ถามว่าไม่มีความมั่นใจอ่ะผิดไหมคือมันไม่ผิดแต่เขาไม่ได้มีบล็อกของตัวเองผิดไหมมันก็ไม่ผิดเนี่ยแหละมันก็เลยเป็นอะไรที่ เป็นแบบ เป็นช่องโหว่เล็กๆน้อยๆที่แบบ เอ๊ะมันไม่ค่อยจะส่งผลดีให้ตัวเองเนาะ ไหมรู้สึกไหม ว่าแบบแต่มันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตเลวร้ายหรือมันก็ไม่ได้ สามารถที่จะแบบ ทำให้เราแบบส่งผลเสียกับคนรอบข้างกับสังคมหรือกับอะไรได้ถูกไหมมันก็แบบเป็นแค่ช่องโหว่เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะต่อมาก็ในส่วนของพี่นาวนะคะ การที่ คุณเป็นคนที่ อยู่ในความปรารถนาดีของคนรอบข้างเนี่ยดีไหมพี่นาวก็มองในสองส่วนเหมือนกันก็คือดีกับไม่ดีแต่อันเนี้ยเดี๋ยวพี่นาวจะพูดในส่วนดีก่อนส่วนดีก็คือโคตรง่ายเลยไม่ต้องคิดอะไรเลยก้มหน้าก้มตามุ่งมั่นทำในสิ่งที่เขาเอามาวางตรงหน้า แค่นั้นเองอารมณ์เหมือนกินข้าวอ่ะไม่ต้องอะไรเลย ก็ทำหน้าที่กิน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 ไปอย่างเดียว แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งอ่ะก็คือ มีคนป้อนให้แล้วหนทางแม่งก็โคตรจะราบรื่นเลยต่อให้คุณล้มคุณก็ล้มบนฟูกอยู่ดีเพราะมีคนรองรับไปแล้ว มีสนับเข่าอะไรเรียบร้อยไม่ต้องกลัวเจ็บไม่ต้องกลัวล้มถึงล้มมาก็มีคนทายาให้โหสบาย และในส่วนที่ไม่ดีก็คล้ายๆกันกับพี่ตาก็คือสุดท้ายอะค่ะก็จะกลายเป็นคนที่ไม่กล้าตัดสินใจ แล้วไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ในสถานการณ์ที่มัน ถูกบังคับกดดันหรือที่มันเลวร้ายไปกว่านั้นก็อาจจะส่งผลไปสู่ทางด้านจิตใจส่งผลไปสู่หลักความคิดที่บิดเบี้ยว จนมีพฤติกรรมเป็นพิษต่อสังคมได้ หรืออาจจะพลาดโอกาส หรือสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราอยากทำแล้วก็ที่แย่ไปกว่านั้นมากๆเลยก็คืออาจจะมี ความย่ำแย่ ในเรื่องของการสูญเสียสมดุลในการฟังทั้งตัวเองแล้วก็ผู้อื่นนะคะ ขาดความมั่นใจในการตัดสินใจแล้วก็บางทีอะค่ะก็อาจจะส่งผลต่อมุมมองที่มองต่อโลกแล้วก็มองต่อคนอื่นได้ด้วยเช่นกัน แล้ว อ่ะคำถามต่อมาคนที่เขา เป็นแบบเนี้ยที่เขาประสบความสำเร็จได้เนี่ยเพราะคนรอบข้างหรือเพราะเขาเอง
เออพี่ว่าอันนี้มันมีทั้งสองส่วนจริงๆอ่ะหนึ่งเลยพี่คิดว่ามันก็มาจากตัวเราเองนี่แหละ
อืม
เพราะว่าถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จเราก็คือต้องตั้งใจมันแต่คนที่หวังดีรอบข้างที่ คอยบอกคอยชี้แนะไม่ว่าเราจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ตามเนี่ยเรามองว่ามันก็คือพลังงานดีๆพลังงานบวกซึ่งทำให้เราคิดว่าเฮ้ยถ้าเราทำแบบนี้ไปเนี่ย คนอื่นก็คงเห็นว่าเฮ้ยเราทำได้เราทำดีอะไรแบบนี้
อืม
คือมันก็จะเป็นแรงสนับสนุนบางอย่างแต่ถามว่ามันเป็นทั้งหมดไหมอ่ะมันไม่หรอกคือมันต้องตัวเราเองนี่แหละที่ คือทั้งหมด ของชีวิตที่เราจะทำได้อะไรแบบนี้
อืมใช่ก็
ทำเพราะเราทำเพื่อตัวเราเอง
อืมใช่สำหรับพี่นาวนะคะก็คิดว่าการที่คนเราอ่ะจะประสบความสำเร็จหนึ่งอย่างหนึ่งสิ่งหนึ่งความคาดหมายหนึ่งเป้าหมายเนี่ย มันมีหลายๆอย่างที่มันล้วนแต่สนับสนุนแล้วมันก็ต้องใช้หลายๆอย่างเพื่อเอามาประกอบร่างกันให้เป็นความสำเร็จหนึ่งสิ่งขึ้นมา ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะต้องใช้ทั้งความพยายามและทักษะส่วนบุคคล บวกกับความมุ่งมั่นด้วยมุ่งมั่นทำงานหนักมุ่งมั่นไปกับมัน แล้วก็ ที่สำคัญนะคะ แรงสนับสนุนก็สำคัญการให้ความช่วยเหลือแรงสนับสนุนแล้วก็ เรียนรู้ที่จะเติบโตเรียนรู้ที่จะปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงอะไรพวกนี้เหมือนอย่างเช่น คุณเป็นนักพูดเหมือนอย่างพวกพี่อย่างเงี้ย พวกพี่ก็ต้องฝึกฝนเนาะก็ต้องฝึกฝนต้องหาทักษะบางทีแบบเอ้ยพูดปากเบี้ยวเอ้ยพูดเสียงแหลมเสียงทุ้มเสียงเบาพวกเราก็ต้องฝึกเหมือนกันในการที่แบบพอเราฝึกทักษะส่วนตัวของเราได้แล้วเนี่ย เราก็ต้องมองหาโอกาสมองหาสังคมมองหาที่อยู่ที่เขาจะสามารถสนับสนุนเราแล้วเราก็พอเราได้รับโอกาสนั้นนะเราก็ต้องตั้งใจทำมันมาให้ดีสังเกตสิแค่นี้แค่พี่นาวนั่งทำคลิปแค่10 กว่านาทีนะพี่นาวยังใช้หลายสิ่งประกอบกันเลยเนาะถูกไหม คือต่อให้คุณมีคนรอบข้างที่คอย support อะค่ะ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือต้องเป็นทักษะส่วนตัวเนาะ พี่ต้าว่าตรงนี้สำคัญไหม
สำคัญค่ะก็อย่างที่บอกว่าต่อให้เราตั้งใจเราเก่งแค่ไหนเราเจ๋งแค่ไหนแต่ถ้าเราไม่ขวนขวายถ้าเราไม่มีโอกาสในที่นี้หมายถึงว่า โอกาสทั้งที่คนอื่นหยิบยื่นแล้วก็ทั้งที่เราขวนขวายหามันด้วยเงี้ยมันก็ไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จได้อะไรเงี้ยแล้วก็ทุกอย่างมันต้องใช้เวลามันไม่ใช่อย่างที่เราทำคลิปมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยทำคลิปเดียวปุ๊บปุ้งปั้งดังมันไม่ใช่เพราะเราไม่ได้ทำคลิปตลกนี่
อืม เออ
เราทำคลิปที่
บางคนทำตลกก็ไม่ตลก
อ่า เพราะว่าหนูเป็นคนไม่ตลกไง
หนูไม่ได้หนูเป็นคนตลก
หนูเป็นคนตลก
หนูไม่ได้เป็นคนซีเรียสอะไรเลย
หนูไม่ได้ซีเรียสเลย
หนูไม่ได้ซีเรียส
<laughs> เนี่ยอันนี้ก็คือตลกของเขาแล้วอะไรเงี้ยบางครั้งเขาเล่นมุกอะไรมาบางอย่างแล้ว ตลกตรงไหนวะเขาบอกว่ามันตลกสิ
อืม เออ
ก็แบบนี้
ค่ะก็สรุปนะคะบุคคลที่เป็นผลรวมของความปรารถนาดีของคนรอบข้างนั้นดียังไง
ดียังไง
ก็คือ การที่เราได้อยู่ท่ามกลางความปรารถนาดีของคนรอบข้างอะค่ะเป็นสังคมที่มีค่ามากเพราะว่าเราอะสามารถจะมีชีวิตที่สูงขึ้นได้จากคนใกล้ตัว คุณจะได้เปรียบจากคนอื่นเพราะว่าคุณอะจะถูกจัดแจงชีวิตจะถูกตระเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วแล้วไหนจะ ถูก วางแผนในการเตรียมทักษะที่จะใช้ชีวิตด้วยแล้วก็ คุณก็ได้เปรียบคนอื่นตรงที่ว่าคุณถูกเตรียมทักษะไม่พอนะยังมีคนคิดโปรแกรมฝึกฝนให้คุณอีกโอ้โห เนี่ยคุณทำแบบเนี้ยแม่งคุณเกิดมาปุ๊บคุณก็แบบมีสารพัดสิ่งมาสนับสนุนให้สอดคล้องกับเป้าหมายแล้วอ่ะ
เงินช้อนทอง
แล้วมันจะแบบโอ้โหแม่งแบบเป็นสังคมที่แบบโคตรโชคดีอ่ะ
perfect
แล้วก็แล้วสิ่งที่รอรับเลยก็คือโอกาส โอกาสรอคุณอยู่แล้วค่ะ สมมติว่ามีเพชรอยู่หีบหนึ่งเนี่ย คือมันเป็นของคุณอยู่แล้วอ่ะคุณมีหน้าที่แค่แบบ ฝึกทักษะในการ ยกหีบนั้นครอบครองแล้วก็บริหารแค่นั้นเองโคตรง่ายเลย แล้ว พี่ตา บุคคลที่เป็นผลรวมของความปรารถนาดีของคนรอบข้างนั้นดียังไง
ก็อย่างที่พี่ต้าบอกไปเมื่อกี้ไงว่ามันดีทุกอย่างแหละ
อืม
เพราะเขาจัดเตรียมไว้หมดแล้วเราก็แค่ทำตามโอกาสมันก็ตามมา แต่ว่าจะบอกว่าในชีวิตเราอ่ะมันไม่ได้จะมีคนที่
อืม
มีความปรารถนาดีมาให้เราตลอดเวลา
อืม
แล้วโอกาสมันก็ไม่ได้มีมาตลอดเวลาบางครั้งอ่ะมันเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วพอเราผ่านมันไปเรามองผ่านมันเราไม่สนใจแล้วเราไม่รับโอกาสนั้นไว้อ่ะมันผ่านแล้วผ่านเลยนะครับ
อืม
มันไม่ได้กลับมานะอย่างพี่ต้าก็มีหลายๆเหตุการณ์ที่แบบมีโอกาสดีๆที่ผ่านเข้ามาแต่แบบ
ใช่
เราไม่ได้อยากไงเราไม่ได้อยากทำเราไม่ได้อยากเป็นเราก็เลย
อืม อืม
ไม่เอาไงอะไรแบบนี้ แต่นี่ก็คือเราถือว่าเราตัดสินใจแล้วเพราะงั้นเนี่ยก็ไม่ต้องไปเสียดายมัน
อืม
ก็
อืม
แค่ค้นหา ความต้องการ ของเราแล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดแค่นั้นเอง
อืม
ครับผม
แล้วก็เนี่ยค่ะอีกนิดนึงเสริมนิดนึงก็คือในเรื่องของการตัดสินใจถ้าเกิดว่าหนูอ่ะเป็นคนที่อยู่ในความปรารถนาดีของคนรอบข้างนะก็คือเนี่ยอยากจะเสริมเรื่องการตัดสินใจอยากจะให้หนูมีเงื่อนไขในการตัดสินใจนิดนึงมีหลักเกณฑ์ในการพิจารณานิดนึง หลักเกณฑ์ในการพิจารณาง่ายๆเลยคือให้มันสอดคล้องกับความรู้สึกหรือสิ่งที่ตัวเองชอบจริงๆเอาแบบเน้นๆเลยไม่ใช่ตัดสินใจแบบก็ได้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อะไรก็ได้ปุ่มว่าอะไรก็ได้ค่ะ
เอออ่ะพี่ต้ามีประสบการณ์ อะไรแบบนี้ไหมที่แบบว่าคนรอบข้างมีบทบาทในการตัดสินใจ
ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นเมื่อตอนสมัยเด็กที่ ตอนนั้นน่าจะช่วงประมาณม.2 ม.3
อืม
มันก็คาบเกี่ยวที่เราจะต้องแบบเลือกที่เราจะต้องเรียนว่าจะเรียนเป็นสายสามัญหรือสายอาชีพต่อดีด้วยความที่เราก็หัวไม่ดีนะ
อืม
แต่เราก็อยากเรียนอะไรที่มันเท่ๆว่ะ เท่ๆแล้วมันดูง่ายๆคือความเป็นเด็กเราก็คิดแบบนั้นพอเขาถามพอผู้ใหญ่ถามเขาก็ถามว่าเราชอบอะไรอ่ะเราตอบตัวเองไม่ได้นะว่าเราชอบอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกทุกอย่างถูกจัดเตรียมไว้หมดแล้วเราก็แบบ
อืม
อะไรก็ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าเออถ้างั้นเรียน survey แล้วกันเรียนสำรวจอ่ะมันจะเป็นวิชาช่างอ่ะ ที่เทคนิคเขามีอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าเป็นเรียนอาชีวะมันก็จะมีแค่บัญชีกับอาหาร ซึ่งเราก็มันตอนนั้นเราก็เหมือนแบบเอ้ยเราอยากเท่อะเราไม่ได้อยากแบบมุ้งมิ้งเออ ปึ๊บ เขาก็บอกแต่ survey อ่ะ มันตัวเลขเยอะนะมันคำนวณเยอะนะมึงชอบเลขไม่ใช่เหรอมึงโง่เลขไม่ใช่เหรอเออว่ะ แล้วไงอ่ะ มันก็อยากเท่อยู่ไงแล้วมันฝากได้ด้วยง่ายด้วยอ่ะเอานี่แหละสำรวจนี่แหละอะไรเงี้ยปึ๊บแล้วก็มีคนบอกว่าเฮ้ยกูเป็นผู้ชายกูรู้เด็กช่างแม่งเป็นไงแล้วมึงเป็นผู้หญิงไปเรียนเดี๋ยวแม่งก็นู่นนี่นั่นอ่ะเราก็เลยแบบกลัวแต่คือเราเข้าใจนะว่าการที่เขาพูดแบบนั้นนะคือเขาเป็นห่วงเรา ถูกไหมหนึ่งเฮ้ยคุณเรียนเลขไม่ค่อยได้เก่งคุณก็ไม่ควรไปเรียนสำรวจสองคุณเป็นผู้หญิงถ้าไปอยู่ในกลุ่มช่างอ่ะมันมีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์ที่มันไม่ดีอันนี้เขาก็เป็นห่วงสามปุ๊บเราก็เลย งั้นเรียนพละได้ไหมล่ะ พละก็ดูง่ายไงเฮ้ยแม่งคงจะแค่ออกกำลังเพราะเหมือนครูสอนพละเข้ามาสอนเราก็ไม่เห็นจะสอนอะไรเนอะก็สอนนู่นนี่นั่นสนุกอยากเรียนพละซึ่งเมื่อก่อนอ่ะมันก็ยังไม่มี เทรนเนอร์ยังไม่มีฟิตเนสอะไรเลยใดๆทั้งสิ้นอย่างเงี้ยเขาก็มองว่ามันตันมันถ้าจบออกมามันก็เป็นแค่ครูนะเป็นได้แค่ครูพละนะอะไรเงี้ยซึ่งเราก็เป็นครอบครัวค้าขายเราก็จะไม่ได้อยากเป็นราชการนะตอนนั้นอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ งั้นก็ไม่มีทางเลือกแล้วอะไรงั้นให้เรียนอะไรก็เอาแล้วล่ะจะเอาอะไรล่ะเขาก็เลยบอกงั้นไปเรียนอาหารก็ได้เนี่ยเดี๋ยวฝากได้แป๊บเดียว อ่ะก็เลยเรียนอาหาร ถามว่าพอไปเรียนเสร็จแล้วเป็นไง ชอบไหม ก็เฉยๆอะอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวพอจบมาเสร็จเดี๋ยวก็ มาทำอะไรอะมาทำกิจการที่บ้านอยู่ดีอะไรแบบเนี้ยก็เลยแบบ กลายเป็นแบบอะไรก็ได้แล้วก็ไม่เคยได้แบบ ไปสอบแย่งชิงใดๆกับใครแค่เอ้ยอยากเป็นตรงนั้นอยากเป็นตรงนี้ไหมเขาจะวางแผนให้แล้วก็แบบฝากให้เลยอะไรเงี้ยไม่ต้องสอบเลยแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้เราพอโตขึ้นมาเนี่ย เราก็เลยเหมือน ไม่กล้าตัดสินใจแล้วก็ไม่ชอบการแข่งขันแม้กระทั่งเกมยังไม่ชอบเล่นเลยแต่ถามว่าเล่นกีฬาไม่เล่นเพราะว่าครอบครัวเราเขาเล่นพี่สาวพี่ชายเขาเล่นกีฬาเก่ง แล้วพี่สาวก็เรียนหนังสือเก่งพี่ชายก็เก่งกีฬาอะไรแบบเนี้ยเราก็เลยเหมือนเราเป็นน้องคนเล็กเราก็อยากที่จะเป็นเหมือนเขาคือส่วนใหญ่เนี่ยไอดอลหรือใครก็ตามที่เราแบบอยากจะมองก็ต้องเป็นคนใกล้ตัว แต่ถามว่า เรามีความเข้าใจไหมกับสิ่งที่เขาพูดณตอนนั้นนะเราไม่เข้าใจเรามาเข้าใจตอนโตว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดอ่ะคือเขาหวังดีเรามองแค่แบบทำไมต้องห้ามวะมันจะเกิดความรู้สึกต่อต้านในใจ อยากเรียนอันนี้ก็ไม่ได้อยากเรียนอันนั้นก็ไม่ได้งั้นจะให้กูเรียนอะไรก็พูดมาเลยแล้วกัน อันนั้นก็คือเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกมันมีความปรารถนาดีในการจัดเตรียมมาให้ทุกสิ่งเราก็เลย ก็เลยไม่อยากจะทำอะไรแล้วอะไรก็ได้
อืม
อะไรว่าดีเราก็ว่าดี
อืม
เรียนอะไรก็จบเหมือนกันก็ออกมาเสร็จแล้วเดี๋ยวพอจบเรียนจบได้ปริญญามาอะไรมาก็มาทำงานอยู่ที่บ้านอยู่ดีนี้แค่นั้นเลยตอนนั้น
อืม
นั่นแหละครับนั่นแหละครับเป็นความปรารถนาดีที่พี่ต้าได้รับซึ่งก็ขอบคุณทุกสิ่งอย่างที่ผ่านมาแล้วตอนนี้คือบทเรียนนั้นมันก็ได้สอนพี่ต้าแล้วว่า เราควรจะมีความคิดความอ่าน เราก็ต้องรู้จักคิดไม่ต้อง
อืม
รอให้ ความปรารถนาดี คือคนอื่นอ่ะมันก็ยากที่เราจะได้ความปรารถนาดีจากที่อื่นที่จะเข้ามาหาเรา
อืม
โดยที่ไม่หวังผลถูกไหมถ้าเราโตขึ้นมาแล้วมันยาก
อืม
ก็พี่ต้าฝากไว้แค่นี้แล้วกัน
ค่ะก็สุดท้ายค่ะก็ก่อนจากกันไปก็ขอบคุณมากที่ฟังมาถึงตรงนี้นะพี่นาวก็มีข้อหนุนใจเล็กๆน้อยๆเหมือนเคยก็คือเป็นเรื่องดีค่ะการที่มีผู้สนับสนุนให้เรานั้นประสบความสำเร็จแต่จงระวังที่เราจะไม่พึ่งพิงคนอื่นมากเกินไปต้องรักษาความเป็นตัวของตัวเองและความคิดตัดสินใจ ของตัวเองอย่างมีสติค่ะ พี่ต้าหนุนใจน้องๆหน่อยค่ะ
พี่ต้าก็หนุนใจนะคะ ในการที่พี่ต้าอาจจะ เคยผิดพลาดมาแต่ถามว่าเราก็สามารถโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้เพราะงั้นเนี่ยทุกความปรารถนาไม่ว่าใครจะให้เรามา ด้วย สถานการณ์ใดๆก็ตามเราควรมีความคิดวิเคราะห์ ว่าสิ่งนั้นอ่ะมันดีกับตัวเราไหมมันเหมาะกับตัวเราไหมถ้ามันเหมาะเราก็ทำถ้ามันไม่เหมาะเราก็แค่คิดว่ามันไม่เหมาะแต่ถ้ามันเป็นสิ่งดีอ่ะเราจะทำมันได้หรือเปล่า ถ้าเราอยากทำเราก็ทำถ้าเราไม่อยากทำเราก็ต้องหาสิ่งอื่นที่ทำแล้วมันดีจริงๆครับ อย่าลองผิดลองถูกกันเยอะครับก็ชีวิต มันสั้นนะ <laughs> ชีวิตมันสั้นชีวิตมันเป็นศิลปะที่ต้องวาดกันไปวาดกันมาล้มได้ก็ลุกได้ สู้ๆกันต่อไปครับ ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย